สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง หมู่บ้านก็คือได้เดินทางจากบ้านแพง จากบ้านสาวน้อยหั่นล่ะ จนมาฮอดกรุงเทพฯ มาฮอดห้องฮอดหยังก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คือมากับสุสายใยนะคะ กับผู้จัดการเพิ่น กับผู้จัดการสุสายใย มานำกันนะคะ มาฮอดพี้ 3 ทุ่มพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิ เดี๋ยว หั่นตะไคร้ แล้วก็ตำเครื่อง สิมาเฮ็ดหมกเครื่องในไก่กันนะคะ หมกไก่ หมกเครื่องในไก่ คุยกันไปเรื่อยๆ นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณมาลัยทุกพวง ขอบคุณมาลัยน้ำใจ บัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงด้วยนะคะ เพราะว่าแม่ติ๋มสิอัพอิหยังลง หรือว่าโพสต์อิหยังลงกะพ่อแม่พี่น้องให้การติดตาม ตอนนี้ ยอดคนติดตามจะถึง 5,000 คนแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ แม่ติ๋มตื่นเต้นและดีใจหลายๆ ดีใจมากๆ เลยนะคะ บ่คิดว่าสิมีคนติดตามได้เร็วขนาดนี้แล้วก็หลายปานนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหมกไก่ หมกเครื่องในไก่ แล้วก็สุกแล้วก็สิได้มากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังซอยตะไคร้อยู่ มื้อเช้านี่ก็เมื่อยหลาย ก็เลยนอนตื่นสวย ว่าสิถ่ายคลิปต่อหั่นล่ะ นอนตื่นสวยบักคักมื้อเช้านี่ก็ได้ เมื่อย นั่งเป็นหมู่ลูกสู่สายใยมาสุดทาง เอาโลดโสกันมาสุดทาง ย้านเพิ่นหลับใน เพราะว่ามันก็แสดงกลางคืนเนาะ การพักผ่อนมันก็เลยบ่เพียงพอปานใด เราจะมาหั่นตะไคร้ แล้วก็ตำเครื่องที่ว่าสิเฮ็ดหมกไก่ อันนี้ใบตอง ใบตองคุณแม่ก็ซื้อแล้วนะคะ หาสากอยู่ไสเนาะสาก ตัดต่ออิหยังก็บ่ทันได้เก่งดอกพี่น้อง ถามลูกถามเต้าถามพี่ถามน้องว่าเฮ็ดแบบใดอิหยังจั่งใด แต่งปกก็แต่งบ่ทันได้เป็น แต่งปกให้เป็นตาหน้าเบิ่ง อันคลิปน้องปังปอนกับแม่กับมันแฟนแอดมินสมหมายหั่นค่ะ คุณแม่แต่งปกบ่เป็น ก็เลย เฮ็ดจั่งซั้นล่ะ กันนั่นก็กดเบิ่งให้เด้อ คันเห็นก็กดซับสไครบ์ ซับสไครบ์ให้นำ แล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะคะ ในช่องของติ๋ม กุสุมา OFFICIAL นะคะ อย่าฟ้าวอยากไล่เด้อพี่น้อง ซักผ้าไว้ข้างหลังบ้าน แต่ว่ามันก็มีเครื่องอยู่ดอก บ่ทันได้ตากอยู่ ก็สิใส่อันนี้นำ บ้านเฮาเขาเอิ้นข้าวเบียร์เนาะ ใส่ข้าวเบียร์เพื่อความเข้มข้นจักหน่อย ว่าแม่ติ๋มเป็นจั่งซี้ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นอยู่เด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นน้ำขนมจีน เป็นแกง เป็นอ่อม เป็นซุปหน่อไม้ลาวๆ ติ๋มก็เฮ็ดเป็นอยู่ เพราะว่าเคยเป็นแม่ค้ามาก่อน เว้าจากันไปนำ คลายเครียด เป็นจั่งใดแน่น้อ ผู้เข้าไปในกลุ่มปิด เบิ่งแมวล่า เบิ่งกลุ่มปิด ลำเรื่องสังข์ทองเงาะป่าเป็นจั่งใดแน่ ม่วนแน่บ่ แม่ติ๋มลำเป็นอิหยัง พี่น้องได้เบิ่งบ่ ผู้ลางคนก็บ่ได้เบิ่ง ผู้ลางคนก็ได้เบิ่ง แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆ คนเข้าไปในกลุ่มปิดประมาณ 9,000 กว่าคนนะคะ บอสโจละว่ามี 9,000 กว่าว่าซั่น โอ้ ดีใจ ดีใจ แม่ติ๋มว่า โอ้ คือจั่งบ่ไปอยู่สาวน้อยแต่โดนแล้ว นิ่งๆ นอนๆ อยู่ก็เลย น่าสิไปแต่โดนๆ พุ้น คันไปแต่โดน โซ้ย เฮ็ดยูทูบโซเชียลก็สิ พ่อแม่พี่น้องก็สิติดตามบักหลายแล้วปานนี้ อันนี้เฮ็ดบ่ทันได้พออาทิตย์อยู่ ภูมิใจตัวพี่น้อง ดีใจบักคัก ดีใจหลาย ดีใจแฮง ตำบักพริก บ่มีผู้จับกล้องให้ก็เลยเอาตั้งใส่ขามันไว้ ครัวกุสุมา ใส่กระเทียมนำ มันค่อยหอม ใส่กระเทียมไปด้วย แล้วก็เกลือ มาเด้อ มาเฮ็ดซอย มาเฮ็ดหมกซอยแหน่ หมกเครื่องในไก่ แล้วก็ใส่หัวหอมไปนำ จักสามหัวก็พอ แม่ติ๋มก็สิอัพความเคลื่อนไหวต่างๆ แม่ติ๋มเฮ็ดหยังอยู่บ้าน อยู่ห้องอยู่บ้านแหน่ ให้พี่น้องได้ติดตาม ว่าแต่ละมื้อละเว็นลาวกลับบ้านกลับห้องลาวเฮ็ดอิหยัง ก็เป็นแม่ครัวธรรมดา เป็นแม่บ้านธรรมดา อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ มากินอาหารลาวๆ ตัวพี่น้อง มักแกง มักหมก มักอ่อม มักซุปหน่อไม้ ฝากกดติดตามช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากจักคนแหน่ เห็นแต่เพิ่นเฮ็ดยูทูบก็ออนซอนเพิ่นว่าซั่นทีแรก สะออนเพิ่นว่าซั่น ก็เลยเจ้าของก็เลยได้เฮ็ดบัดนี้ โอ้ ดีใจ ดีใจ ภูมิใจคัก ยอดคนติดตามจะถึง 5,000 แล้ว ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ อันนี้ก็ไก่ที่ซื้อมามื้อเช้านี้ ไก่ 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 ห้วยไข่ 50 บาท 50 บาทก็ได้หลายอยู่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นห้วยไข่เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ซอยไก่ก่อน ถ้ามันยาวหลายแม่ติ๋มก็สิถ่ายประมาณ 10 กว่านาที แล้วแม่ติ๋มก็สิตัดคลิป เฮ็ดคลิปต่ออีก โอเคนะคะ พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สิเฮ็ดให้ สิเอาตองมาเฮ็ดเป็นหมกบัดนี้ เดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ มันสิค้านเบิ่งนะพี่น้องเนาะ